กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนที่กำลังรับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในขณะนี้ มื้อนี้ผู้ข้าเองก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่ มหาวิทยาลัย เอแบคครับพี่น้อง เอแบค หรืออัสสัมชัญแถวๆ อำเภอบางเสาธงจังหวัด สมุทรปราการบ่พี่น้อง กะ ลมเย็นดีครับพี่น้อง ป่าไม้ ใหญ่ ถนนหนทางกะดีครับ ครับพี่น้อง กะ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในบริเวณข้างในครับพี่น้อง ถนนหนทางดีครับ ครับพี่น้องมหาวิทยาลัย โลกผู้มีอันจะกินครับพี่น้อง วิทยาลัย เอแบค นะครับ แค่นี้ก็ได้ครับเด้อ ครับกะงามคักครับพี่น้อง ดอกมงดอกไม้ถนนหนทางของเพิ่นดีเด้ครับบรรยากาศก็ดีครับเข้ามาบริเวณภายใน ครับ เป็นมหาวิทยาลัย ครับ หนุ่มนาดเก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้บ่เคยพ้อเคยเห็นผู้บ่เคยไปเคยมา ครับเป็นมหาวิทยาลัย ครับ อันสำคัญ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรอบๆบริเวณ ทางออกครับพี่น้องก็มีสนามบอลครับพี่น้อง สนามกีฬา หรือว่า แต่ละหม่องแต่ละบอนของเพิ่นครับพี่น้อง ก็ งามคักครับพี่น้องงามครับ ยิ่งใหญ่ อลังการนะครับเด้อ ลูก เศรษฐีเพิ่นมาเรียนครับพี่น้อง สิเป็นเขตบริเวณ ลูกเศรษฐีเพิ่นมาเรียนผู้มีอันจะกินครับพี่น้อง ส่วนมากก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าทาง เอ่อ ทั้งอเมริกาก็น่าจะมีอยู่ครับพี่น้อง เรียนสายได้แน่ผมกะบ่ฮู้ แต่ว่าดนๆผมได้มาทางนี้ก็เลยเก็บ มาเราเอามาฝากครับภาพสวยๆงามๆครับ กะสิต่างจาก ต่างจากมหาลัยบ้านเฮาจักหน่อยพี่น้อง ครับงามคักครับพี่น้องงามคัก ครับ สนามกีฬาครับพี่น้อง ครับ กับประทานโทษภาพบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง เพราะว่า นั่งอยู่บนรถครับ นี่คือมหาวิทยาลัย อันสำคัญหรือว่า เอ แบค นะครับพี่น้อง หรือว่า เอ แบค บางทีรถก็ตกขึ้นครับพี่น้องภาพก็อาจจะบ่ค่อยนิ่งปานใด ครับ หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากภาพสวยๆงามๆจากมหาวิทยาลัยใหญ่ๆระดับประเทศ ครับพี่น้อง ผู้ข้าเขามาธุระ มาเอาของครับพี่น้อง เลี้ยวไปจากจากชลบุรีหรือว่าผู้ก็สิเห็นนี่แหละครับภาพนี่แหละครับ หอใหญ่ๆนี่ นี่คือทางออกครับพี่น้องนี่คือทางออกแล้ว นะครับบริเวณภายใน ลมเย็นเงียบครับพี่น้อง กะ หอพักด้านในกะ มีหรือบ่มีผมก็บ่ฮู้ครับพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าหอพักด้านนอกอะหลายครับพี่น้อง ส่วนมากลูกผู้มีอันจะกินมาเรียนกัน ครับ ลมเย็นเด้ครับ กว้างใหญ่ เนื้อที่หลายครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการ มหาวิทยาลัยระดับประเทศครับ หลายๆประเทศก็ มาเรียนเด้ครับพี่น้องมาเรียน มาศึกษา เป็นของ น่าจะศาสนาคริสต์ครับพี่น้อง หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากภาพสวยๆงามๆในตอนบริเวณนั่งรถ ผ่านครับพี่น้อง งามคักครับพี่น้อง ก็จะตะกุกตะกักจักหน่อย ตอนขับรถ ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง ภายในบริเวณมหาวิทยาลัย อันสำคัญหรือว่า เอ แบค เข้ามาพ้อก้อนหินสีทองเลี้ยวซ้ายครับพี่น้องคือทางเข้า นี่คือทางออกครับพี่น้องข้ามสะพาน มีสระน้ำใหญ่อยู่ขวามือ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็กำลังออกแล้วครับพี่น้องออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนที่ติดตามช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อผู้ข้ามีภาพ ใดแปลกๆสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องสิได้เห็นหูนำกัน เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับเจริญเจริญครับ